สวยๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่เบื้องด้านข้างเห็นเต็มตัวเห็นชัดๆนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่แหละครับผู้ใดมัก เอาผู้พ่อเอาโพดพี่น้องครับคู่นี้ผู้ใดโทรไปเด็กก่อนนะครับเด้อบ่ต้องตัดสินใจ
ครับ เงินบ่พอสี่หมื่นครับได้งัวสามตัวครับ
อ่ะได้งัวสามตัวบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับพี่ ตัวนี้เอา
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะมาแล้วเด้อครับพี่น้องใครอยากได้งัวจากมนัสฟาร์มนะครับเมื่อนี้ก็เป็นคลิปแรกเด้อครับพี่น้องอ่าของปีหกหกสำหรับมนัสฟาร์มนะครับกะปีนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่หกสิบแล้วนะครับพี่น้องครับเอามื้อนี้มนัสคนก็มีงัวมาฝากพี่ฝากน้องนี่ก็ถือว่าหลายเลยนะครับนี่อยากได้ตัวใดเดี๋ยวก็สิพามาเบิ่งกันเนาะสำหรับพิกัดนะครับก็อยู่ที่บ้านเล่างงตำบลบอระบืออำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับอยากได้หัวโลนธรรมชาตินะครับเด้อนี่จังตัวนี่ก็สวยๆงามๆนะครับพี่น้องเอาผมบ่แน่ใจว่าทองไปนะครับเนาะมีตัวใดทองแน่จังมาเบิ่งกันนะครับมันสู้กับท่านในหูรายละเอียดง่อยอ่าปันใดจักตัวนะครับอ่ะเอาไปพร้อมๆกันนี่แหละอ่ะสวัสดีครับมนัสครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่บุญชูนะครับ เอฟ ซี มนัสฟาร์มทุกคนนะครับเนาะ ทั้งลูกค้าเก่าทั้งลูกค้าใหม่นะครับเนาะ ครับ ปีนี้ก็มีงัวมา อ่า เริ่มเริ่มเปิด เปิดฤดูกาลเนาะพี่เนาะ
ครับ
ปีคลิปแรกเลยนะครับ ปีนี้นะครับ ปีหกหกก็มีงัวทองมาให้เลือกอยู่หาแม่ทองชัวร์ๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ซื้อสองได้สามราคามินิโคมหนึ่งแล้วก็แม่ลูกนะครับ
อ่า
แล้วก็สาวหัวโล้นพึ่งผสมนะครับ
โอ้หัวโล้นได้เพิ่งผสมนะครับเนาะ
ครับผม ครับ ไปเบิ้งเลยครับพี่
เอาตัวใดก้อนมานัด
เอาเอาแม่ลูก เอาซื้อสองได้สามเลยครับพี่
เอาราคามินิให้เลยว่าท่าน
ครับผม
ซื้อสองได้สามเป็นตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่แหละก็เป็นอ่าแม่ขาวลูกออกอ่าแดงนวลนะครับเนาะ
ไปหาแม่ลูกไป
อ่ะมาหาแม่กันลูกเร็ว
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ก็งัวสดๆดีอยู่พี่น้องสำหรับ อ่าผู้ใดอยากจะได้ราคาเบาๆนะครับเนาะ
ลูกแรกครับ ลูกสองในท้องครับพี่
ลูกแรกลูกสองในท้องเอาลูกตัวแรกเพิ่นจักเดือนละครับตัวนี้
ลูกตัวแรกว่าแมนสีได้ แปดเดือนแล้วบ่ครับแปดหรือเก้าเดือนแล้วล่ะครับ
น่า น่าจะประมาณแปดหรือเก้าเดือนนะครับพี่น้องครับนี่เป็นตัวแม่นะครับเนาะ
เมียเพิ่นก็ท้องได้ว่าแม่นสี่ห้าหกหกเดือนแล้วมั้งครับ
วันนี้แม่น่าจะท้องหกเดือนเป็นท้องโตหรือหลอดครับ
ท้องโตครับผม
ท้องกับพอไอ้ท้องโตนะครับเนาะ
ครับผม
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่นี่อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกอยู่หรอกครับพี่
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับเด้อตัวแม่เพิ่นครับผมนี่แหละอยากได้ราคามินิมื้อนี้เอ่อมนัสเพิ่นก็จะจัดให้เลยว่าซั่นว่าเอาคู่นี้มนัสเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เอา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่
คู่นี้ไหม
ครับผม
มีพี่น้องครับที่เด็ดเลยล่ะสำหรับคลิปแรก
ต่อได้บ่หลายครับคู่นี้
อันนี้ต่อได้บ่หลาย
เปิดเบียร์เลยครับ
นะครับเนาะ นี่อันนี้คือซื้อสองในสามแม่ติดทองแล้วนะครับเนาะ
ครับส่งให้ร้อยกิโล
ส่งให้ฟรีร้อยกิโลพร้อมอีกเด้อครับพี่น้องครับนี่
ครับผม
เอาเบื้องมุมนี่นะครับ เอาปุ้ยพ่อเอาผวดพี่น้องครับครูนี่ผู้ใดโทรไปเด็กก่อนนะครับเด้อบ่ต้องตัดสินใจ
ครับ เงินบ่พอสี่หมื่นครับได้งัวสามตัวครับ
อ่ะได้งัวสามตัวบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับพี่
อ่ะตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับ
ตัวท้องให้เรียบร้อยแล้วมีคลิปนะครับแม่เพิ่นน่ะ
อ่ะแม่กับท้องชัวร์ๆนะครับเด้อเอาเห็นแล้วเอาเบอร์โทรศัพท์มาครับบัดนี้
ครับเบอร์โทรศูนย์ หก ห้า สาม สอง ห้า หก หก สี่ สองครับผม ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์เดียวกันนี่แหละครับพี่
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Facebook นะครับอ่าผมแนะนำให้ให้ add add เฟซอ่ะมนัสฟาร์มครับเพราะว่าณัฐวุฒินะครับเนี่ยมันเปื้อนเต็มแล้วนะครับ
เออเอามนัสฟาร์มดีกว่านะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเด้อ
ครับ
นี่แหละเอาสามหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับอันนี้อ่ะลูกโตแรกนะครับเนาะ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับผม
อ่า สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยตัวเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเด้อนี่แหละครับอ่ามันเป็นแม่หน่อยดิครับพี่น้องครับสำหรับราคานี่เนาะจึงเป็นงัวทองนะครับนี่หาใช้ได้ครับผม อ่ะนี่แหละมาเลือกมาชมเอาพี่น้องครับอ่า นี่เด้อไผเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปกันครับ
ต่อไปเอา
ตัวต่อไปเอาตัวไหนครับ
สาวทองแรกนี่ครับพี่
เอาเป็นอ่างัวสาวทองแรกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะ โอ้ตัวนี้ก็ ยาวดีเนื้อหนังก็ถือว่าหนาอยู่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ท้องกับพอไดครับ
ตัวนี้ท้องกับอ่าเดี๋ยวได้ครับอันดามันครับพี่
ท้องกับอันดามันเพิ่นมีใบมีหลอดอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
อันดามัน
อ่ะนี่นะครับเด้อท้องกับอันดามันนะครับเนาะ ดี บี ผสมวันที่สิบหกตุลาหกห้ากำหนดคลอดกะสองสิงหาหกหกตัวนี้ส้นสูงกันในร้อยสี่สิบบวกแล้วพี่น้อง
ร้อยสี่สิบสามได้อยู่แล้วครับพี่
ร้อยสี่สิบสามได้นะครับเด้อนี่แหละลำยาวๆเลยครับผม เอาตัวนี้มานัดเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
สี่หมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ก็โครงสร้างแข้งขาเนื้อหนังถือว่าหนาเลยเด้อครับพี่น้องได้โตยาวพร้อมนะครับเนาะยาวขากหางบ่ดอกบ่แซมนะครับ
ครับ เงาครับ เชื่องครับหูนี่เพื่อนนี่
นี่ อ่ะหูหูเชียงเชียงมาสั่นครับพี่น้องครับ
เอามา
นี่เด้อลำยาวๆเบิ่งอ่ะนะครับเนาะ
ยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆมา
ตำหนิบ่มีนะครับ อ่ะ นี่เด้ออ่ะ
ย่างย่างเพื่อนเบิ่งดู โชว์ตัวห่อ
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิเบิ่ง
เออนี่
เงาหางค้นหางกับใหญ่การเดินกันยาง
เลี้ยงง่ายครับนี่
บ่มีปัญหาครับผมตัวนี้เชื่องครับพี่น้องครับนี่ อ่ะเดินเดินเดินอ่ะ สี่หมื่นเก้าตัวเนาะ
ครับผม
อ่ะเบื้องข้างนี่นะครับพี่น้องอ่ะ สี่หมื่นเก้านะครับเด้อ เล็บแข้งขาพี่น้องเห็นชัดไปนะครับเดี๋ยวผมชูสิผ้าเบื้องครับผม นี่แหละอ๋อเห็นเห็นอยู่บ่มีปัญหาครับพี่น้อง อ่ะเบื้องมุมนี่นะครับเนาะ เห็นบ่ล้มกับแห้งแห้งคือเก่าเด้อครับเด้อ อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องครับ อ่ะเพิ่งเอาใกล้ๆนี่แหละ อ่ะก็จะมีปานอยู่ท้ายจังหน่อยนะครับเนาะ
น้องปานเงินครับปานเงิน
นี่เบื้องแผ่นหลัง นี่นางหนาดีลองหลังหลังแตกๆเลยนะครับ อ่ะจากมนัสฟาร์ม อี พี ที หกสิบแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะ นี่นะครับเด้อเห็นชัดไปเบื้องมุมกว้างๆครับอันนี้ตัวใหญ่อยู่เลยครับพี่น้องในราคานี้
ร้อยสี่สิบสามบวกได้ดอกครับความสูง
อ่ะร้อยสี่สิบสามบวกทองแรกครับ ยาวๆยกๆตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปเอาแม่ท้องเฮือนครับพี่
เอาแม่นี่นะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาผู้ใดมักผู้ดังอ้างนะครับพี่น้องครับอันนี้
ตัวนี้เอาลูกเพิ่นออกเมื่อวานนี่ห้องหาลูก
อ่าอันนี้เป็นงัว
แต่ว่าท้องได้ห้าเดือนแล้วครับนี่
โอ้ยแยกลูกหมู่บ้านนี่นะครับเนาะ
ครับ
เออ
แต่ว่าจ่ายลูกดีพี่
เป็นงัวอ่างๆนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ ครับผม
ตัวนี้ท้องกับออกฟอร์ดนะครับพี่น้อง
ออกฟอร์ดอย่างดีครับ
ออกฟอร์ดผสมวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่สี่พฤษภาหกหกนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนะครับ
ตัวนี้ร้อยสามสิบแปดได้อยู่แล้วพี่
ร้อยสามสิบแปดได้นะครับ
ห้าร้อยสี่สิบนี่แหละครับผม
ท้องประมาณห้าเดือนนะครับเนาะตัวนี้ลึกๆเลยนะครับ
ครับผม
นี่ เอาอ่าขอฟังราคานะครับตัวนี้
สี่หมื่นเก้าขึ้นครับพี่
ตัวนี้สี่หมื่นเก้าคือกันนะครับพี่น้องครับกับตัวเมื่อกี้นะครับเนาะ
ครับเลือกเอาครับ
นี่เด้อสี่หมื่นเก้านะครับเนาะ อ่ะ นี่เบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับ งัวเครื่องดำพ่วงหางยาวๆเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับผมให้ลูกปีละลูกปีละลูกครับนี่
ยางดี ให้ปีละลูกว่าสั่นครับพี่น้องครับ นี่ อ่ะตำนี้กับบ่มีคือกันที่เนาะตัวนี้เนาะ
บ่มีครับพี่บ่มีกะที่เป็นนั่นนมบ่มันบ่มันบ่มันติ่งไหมครับเพิ่นเป็นแฝดกันอยู่อั่น อยู่หัวนะครับอยู่หัว้
โอ
บ่มันติ่งนะครับเป็นแฝดกันซื่อ
นม นมบ่เป็นติ่งว่าสั่นครับพี่น้องครับพวกแข้งขานี่
เป็นแฝดน้อยๆติดกันซื่อ
ครับ อ่ะถ้ายางนี่ก็บ่มีปัญหานะครับนี่เบิ่งเอานะครับเนาะ
นั่นนะครับอยู่ฟังนี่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 
โอ้นะครับเนาะอ่ะนมนมแฝดนิดหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
เป็นแฝดติดซื่อครับ
อ่ะ นี่เด้อ
ทำนั่นแหละครับเลี้ยงลูก ดีครับให้ลูกดี
นี่นะครับพี่น้องครับเอา ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปเอาแม่สาวนี่ครับ
เอา
สาวหัวโล้นครับ
นี่สาวหัวโล้นตัวอยู่ต้นคลิปนี่ครับพี่น้องครับ
ผสมให้แล้วนะครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมแล้วนะครับได้เป็นหัวโล้น
ครับผม
ธรรมชาติบ่นี่
โล้นธรรมชาติครับพี่
โล้นธรรมชาติตัว แดงดีหนังหนาเลยนะครับพี่น้องครับ
สมกับล็อกกี้นะครับพันได้ได้รอบกลัวหรือมั้งครับ
ผสมล็อกกี้ไว้แค่สิบทับหนึ่งนะครับผสมที่สิบธันวาหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่ยี่สิบกันยาหกหกนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อผ่านได้เป็นรอบคุกว่าแล้วล่ะพี่น้องครับ อ่ะเงาหางค้นหางใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ
หนาๆตันๆนะครับเอาไปรุ่นเอาเลยครับเนี่ย
นี่แดงดีนะครับเด้อ หลังแตกๆอันนี้ก็หูหูเฉียงเฉียงคือกันนะครับพี่น้อง
เชื่องครับจับได้รูปได้ครับสีดี
หนังหนาๆตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับมนัส
ร้อยมาร้อยสี่สิบห้าได้น้องพี่
ร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้นะครับเนาะอ่ะอันนี้เป็นงัวสาวๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า
อ่ะนี่แหละผู้ใดกำลังมองหาหนังหนาๆตัวนี้ให้เบิ่งก่อนเลย อ่าตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับมนัส
ตัวนี้เอาห้าหมื่นห้าพันบาทครับพี่
อ่ะตัวนี้หาหมื่นหานะครับพี่น้องครับ
ครับ
หาหมื่นหานี่แหละหูสั้นๆเป็น
งัวสาวๆสดๆอยู่
อ่างัวหัวโล้นธรรมชาตินะครับเนาะ นี่นะครับเด้อขีบเด็บเบิ้งไกลๆนี่นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งอ่ารองหลังนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่แหละครับก็ว่าน่าจะมีตำหนิยังดอกพี่น้องครับ
บ่มีครับพี่
นี่หูสั้นๆกินๆเลยนะครับเนาะ นี่เบื้องหน้าอกนะครับ นี่เด้อ ดูหน้าอกนะครับ อ่ะ นี่เบื้องด้านข้างนะครับเนาะหาหมื่นหาตัวเนาะ
ครับผม
นี่หาหมื่นหาเด้อพี่น้องเด้อ หางบดอกบะแซนบ่ครับค้นหางเห็นไปแล้วบักใหญ่เลยนะครับเนาะนี่ขีบเดียวเดียวให้เบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ
บ่เตือนลูกบ่เตือน
เออบ่เตือนหรอกลูกเออนี่นะครับ อ่ะเบื้องถ่ายยางจักน้อยพี่น้อง เห็นไป อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะ
มามา
นี่นะครับเด้อใครอยากจะได้ตัว
มายังยังยัง
หัวโล้นนะครับเนาะ
เดิน
นี่เบื้องทายยางทาเดินนะครับพี่น้องเออนี่ได้แต่สิภาพเบื้องขางนี่ครับอันนี้ อ่ะนี่แหละ นี่นะครับเด้อเอา สวยๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่เบื้องด้านข้างเห็นเต็มตัวเห็นชัดๆนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่แหละครับผู้ใดมักตัวใหญ่ๆตัวนี้ไม่ควรพลาดแน่นอนครับผม อ่ะตัวต่อไปครับผม
เอาแม่ลูกครับพี่
เอาไม่แม่ลูกอีกเตะ
แม่ลูกภูครับผม
อ๋อวันนี้เป็นแม่ลูกผูนะครับพี่น้องครับ
ใส่ร้อยห้าสิบหกสิบครับแม่เพิ่น
อันนี้แม่สูงไงนะครับตีน้ำตำไห่กับยังร้อยหาสิบหาได้อยู่ตัวนี้ อ่ะเป็น
ถ่วมถ่วมหัวพี่บุญชุน
ถ่วมหัวถุงกับผมนี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้นี่เป็นอ่าแม่ลูกตัวผูนะครับเนาะแล้วก็ลูกอ่างามๆนี่ลูกพ่ออะไรบุครับนี่
ครับ ตัวนี้ลูกเจ้าแลมโบ้ครับนี่ใบเพิ่นครับ
แลมโบ้มีใบอยู่นะครับเนาะ
ลูกเป็นตัวดีครับนี่ลูก
อ่าเลดแลมโบ้เนาะเดี๋ยวนะเป็นลูกของเลดอ่าโอ้เป็นลูกแลมโบ้นะครับพี่น้องครับ
แลมโบ้ครับ
นี่ อ่าเกิดวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกห้านะครับตามนี้ อ่ะ ลูกนี่เลี้ยงตัวดีเลยนะครับพี่น้องเป็นลูกของไอ้ที่ใดของแม่นี่ครับ
ครับ เพิ่นว่าลูกสองครับพี่
เป็นลูกที่สองของแม่นี่นะครับพี่น้องครับคูใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่า เลี้ยงตัวยาวๆเลยลูกเพิ่นนะครับเอา ตัวนี้คูนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาห้าหมื่นสามพันบาทครับ
อ่ะห้าหมื่นสามนะครับอันนี้งัวสองตัวนะครับเนาะ ห้าหมื่นสามแม่นี่สูงไงนะครับพี่น้องเกือบร้อยหกสิบสูง
เปรียบเทียบกับมนัสเอาครับร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ เออมนาสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะครับพี่น้อง
ร้อยหกสิบได้อยู่ดอกพี่เนาะความสูงพอระดับสายตาผม
น่าจะได้นะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ ร้อยหกสิบได้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะอยากจะได้ นะครับคูนี่หาหมื่นสามเองครับพี่น้องครับ เป็นงัวแม่ใหญ่นะครับตำหนิบ่มีนะมนัดเนาะ
บ่มีครับพี่
อ่ะตำหนิบ่มีนะครับ
ครับ
หางบ่ดอกบ่แซมพวงหางบักยาวเลย นี่ อ่ะพาเบิ่งทางนี้นะครับเนาะ
ลูกเป็นนะฮะครับดื้อซะนี่
เออ
หยอกดี
นี่สิพาเบิ่งไอ้สิพาเบิ่งไอ้ลูกข้างทางนี้นะครับพี่น้องครับ เออ มันชุกกับของหยาของยังไปเลยพี่น้องอ่ะ <laughs> นี่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่
นี่ลูกงามนี่ครับแลมโบ้ไปเลย
นี่ลูกสวยๆเลยครับพี่น้องตัวอ่าต่อไปครับผม
ตัวต่อไปเอาแม่เท่าบนนี่ครับพี่
แม่เท่าบดแม่นี่ท้องมั้งครับนี่
ท้องครับผม
แม่นี่เท่าบดใหญ่ๆนี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นงัวท้องตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบกว่าร้อยห้าสิบห้าถึงบ่นี่
มันร้อยห้าสิบบวกนะพี่เนาะมัน
ร้อยห้าสิบบวกนะครับเด้อตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเท่าบดไอ้ท้องกับพ่อใดบ่นั่น
ครับ ท้องกับอ่าแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ให้เพิ่นเบิ่งใบกันพี่น้อง
เจ้าเจ้าเจ้า ซุปเปอร์แมนครับผม
ท้องกับซูเปอร์แมนนะครับเด้อเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อแม่กระทบใหญ่ๆนะครับเนาะ อ่าผสมยี่สิบกรกฎาคมหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่ห้าพฤษภาคมปีหกหกนะครับเนาะ
ครับ
ลูกที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ลูกที่สองครับพี่
ตัวนี้ลูกที่สองนะครับใหญ่คักใหญ่แน่นะครับตัวนี้เบิ่งไกลๆอ่ะนี่ตะบาบดดีคักโพดนะครับ เอาตัวนี้อ่ามนัดเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา หกหมื่นสองพันบาทครับพี่
ตัวนี้หกหมื่นสองนะครับพี่น้องทองซูเปอร์แมนตัวบักใหญ่นะครับตัวนี้เด้อ
ใหญ่หนาเลิกดีนะครับ
มาเยี่ยมมาชมไอ้คอกอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ นี่ที่พาเบิ้งทางนี่ กีบเล็บกับอ่าเหียนเหียนดีด้วยครับเด้อเป็นงัวอ่าโบดเข้มนะครับเนาะนี่ โบดทุกส่วนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวที่พาเบิ้งอ่าทางนี้นะครับเนาะ อ่ะนี่เบิ้งด้านข้างด้านนี้นะครับเด้อผู้ใดมักแบบนี้ใหญ่ๆนี่นะครับเนาะ อ่ะตัวนี้เลย อ่ะนี่นะครับอันนี้ตัวบักใหญ่นะครับเด้อหกหมื่นสองตัวนั้นมัน
แม่นครับผม
อ่ะหกหมื่นสองต่อรองได้อ่า หมู่หมู่ที่ว่ามานี่นี่ส่งฟรีฮอดไสครับ
พวกนี้
อีสาน
พวกนี้ส่งฟรีทั่วอีสานครับแต่ว่าแม่ลูกส่งให้ร้อยโลครับผม
มีคู่แรก เออนะครับเนาะลืมมาได้พี่น้องส่งร้อยโลเฉพาะไอ้คู่แรกนะครับเด้อหมู่นี่ฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นี่ใหญ่ๆนี่แหละครับผมใครอยากจะได้อ่ะเท่าบดนะครับเนาะนี่ใหญ่ๆเลยนะครับเด้อ อ่ะไม่ตอนนี้ก็บ่มีดอกเนาะ
บ่มีครับพี่บ่มี
ครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปเอาหัวทองสีเม็ดบักขามนี่ครับพี่
อ่ะนี่นะครับเด้อซีดีตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นกันนะครับร้อยห้าสิบกว่าขึ้นกันนะครับตัวนี้ก็ได้ นี่เด้อ
ตัวนี้ท้อง
โอ้ ตัวนี้พ่วงหางก็ยาวแต่พี่น้องเบิ่ง
ท้องหางเงี้ยวๆดีครับ
นะนี่เด้อเดี๋ยวสิเบิ่งทางนี้นะครับเนาะ สีดีครับผมตัวนี้ อ่ะตัวนี้ท้องกับพ่อได้ครับ
ตัวนี้ท้องกับ ซี วาย หนึ่งสามสามครับพี่
อ่ะ ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับเด้อพี่น้องครับตัวนี้ ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับเนาะ อ่ะนี่ ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับ
เดิน
ผสมวันที่ห้าสิงหาหกหากำหนดคลอดกับวันยี่สิบสองพฤษภาหกหกนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับเด้อตัวนี้สูงเท่าไหร่มันนั่น ตรงนี้
สิบ่ได้ร้อย ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ดอกนะพี่เอา
ได้สี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องครับอ่ะตีตันตำไห่นะครับ
บืนเซหาร้อยห้าสิบพุ่นละครับ
อ่ะ นี่ ตัวนี้ลูกที่เท่าไหร่ก่อน
ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับเอ้า
สองในท้องครับ
เห็น ตัวนี้ผู้ใดมักสีแดงๆนะครับพี่น้องครับแล้วก็บดบดเข็มๆนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้มีปานอยู่ข้างนะครับปานเงินปานทอง อ่าตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นห้าครับพี่
อ่ะตัวนี้หกหมื่นห้านะครับพี่น้องครับหกหมื่นห้าเดี๋ยวสิพาเบิ้งทางหน้าไกลๆนะครับแบบนี้เนาะ
ครับผม
อ่ะหกหมื่นห้านี่ รูปร่างหน้าตานะครับ
โบดลึกเลยครับ
นี่บูทเข้มๆถุงเท้าดำหมดเลยนะครับเด้อ
ครับ
ถุงเท้าขึ้นสูงเลยหนาหนาวดึงขึ้นสูงจังน้อยป่ะนี่ <laughs> ช่วงนี้มันหนาวอยู่
เบื้องทางที่
มาสิพาเบิ้งขางนี่นะครับเด้อ อ่ะขางนี้บ่มีปานนะครับพี่น้องครับสวยเลยเนาะตัวนี้
เออ เดี๋ยวลูก
อ่ะนี่แหละ
เออยกไว้ยกไว้
ยืนยกๆสูงๆนะครับ นี่อันนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นกันนะครับเด้อสีดีบักคักเนาะ อ่ะ ซี วาย หนึ่งสามสามนมกะเบิ้งดับบ่มีติ่งนะครับพี่น้อง
บ่มีครับบ่มีตำหนิครับ
อ่ะ นี่นะครับเด้อ หางยาวเลยเด้อครับพี่น้องลากดินค้นหางก็ถือว่าใหญ่เลยล่ะตัวนี้ก็ได้อ่ะ
เดิน
นี่ถ่ายยางจักหน่อยนะครับพี่น้อง
เดินลูกเดิน
เออถ่ายยางทาเก้าขาตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับพี่
อ่ะตำหนิบ่มีนะครับนะเออ นี่นะครับเดี๋ยวจังไปเบิ้งตัวต่อไปสีคือกันเลยครับพี่น้อง ตัวต่อไปตัวนี้ท้องบ่มัน
ตัวนี้ก็ท้องครับพี่
ตัวนี้ก็ท้องเด้อครับเด้อพี่น้อง อ่ะ นี่ตัวนี้ทองเอาสีสวยขึ้นกันเลยนะครับเนาะตัวนี้ทองกับพอได้ครับ
ตัวนี้ท้องกับอ่ากาเลสครับผม
ทองกับ เค หกแปด
เค เอ็มหกแปด
นะครับพี่น้องครับ เค หกแปด ตัวนี้สวยนะครับนะ เค เอฟ หกแปด ผสมวันที่ ยี่สิบเดือนสิงหาหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่แปดมิถุนาหกหกเอาตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ได้ร้อยห้าสิบบวกอยู่แล้วพี่
ร้อยห้าสิบบวกนะครับเด้อเอาตัวนี้สีคือกันแล้วก็แดงเข้มๆใหม่ๆบ่มีปานนี่พูดดิให้เบิ้งทายยางไปนะครับเนาะพวงหางกับดำปึดนะครับเนาะ เออนี่ นี่นะครับเด้อ อ่ะตัวใหญ่เยอะดิพี่น้องตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาราคาเดียวกันครับพี่
หกหมื่น
หกหมื่นห้าพันบาทครับผม
หกหมื่นห้านะครับพี่น้องอันนี้ใส่ร้อยห้าสิบกว่านะครับตัวนี้ตัวงามนะครับเนาะ
ตัวนี้ก็ลูกสองเฮือนครับพี่
ลูกลูกที่สองนะครับพี่น้องกะว่าน่าจะมีตำหนินะครับตัวนี้หู
บ่มีครับผม
หาหูสั่นนะครับพี่น้องครับนี่
งาม
งามเลยนะครับเนาะเอาผู้ใดอยากจะได้ อ่ะเบิ้งเล็บเบิ้งแข้งขานะครับเนาะ
มาทางพี่ครับ
อ่ะนี่เด้อนมกับ บ่มีติงตีเนาะ
บ่มีครับพี่
บ่มีดอก
นมงามครับนมงาม
อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับอ่ะคนที่ไรขึ้นทางคนไหนเบิ้งเออเบิ้งทายยางใหญ่ๆยกๆเออนี่เบิ้งมุมกว้างๆไปน้ำครับผม
มาลงมา เด็กเออ
เออนี่แหละอ่ะอยากได้มาเยี่ยมมาชมเอาหกสิบห้านี่คือว่ามีใส่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะ อยากจะได้อยากจะชมนะครับเนาะเบื้องหน้าเบื้องมุ้งเขานะครับ อ่ะนี่รูปร่างหน้าตาเบื้อง
คลิปก้อนนั่นลูกค้าถามหาอะไรนะครับงัวสีนี่
สีเนี่ยใหม่ๆนี่ อ่ะสีมันก็หายากเลยพี่น้องครับแต่ว่า
จัดมาให้สองตัวเลยครับ
หามาให้แล้วนะครับเนาะเอามื้อนี้มานัดกับมีสำนีนะครับเนาะ
แม่นครับพี่
อ่ะมีให้แค่นี้ใครอยากจะได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาที่มนัสฟาร์มครับ
ครับผม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับผมขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ